สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ไก่ขันบ้านทุ่งสิพาทุกๆคนนะ มาอัดฟางอีกมื้อนึงเนาะค่ะเนาะ เฮามาอัดฟางไว้ให้วัวเนาะค่ะ ช่วงที่ว่า เฮาลงดำนาน่ะเนาะช่วงที่เฮาหว่านข้าวลงดำนาน่ะเนาะ เฮาสิบ่ได้มีฟางไว้ให้วัวเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะเฮาต้องมาอัดฟางไว้เนาะค่ะ นี่เนาะ ก้อนฟางที่อัดเนาะค่ะ ใส่รถอัดฟางเนาะค่ะพอแต่อัดแล้วนะพอแต่เต็มก้อนเต็มก้อนแล้วนี่ก็ ไอ้ รถก็สิทิ้งลงโดยอัตโนมัติเนาะค่ะนั่นนะที่เห็นอยู่นั่นเนาะ ซึ่งคลิปก่อนหน้านู้นนะไก่ขันบ้านทุ่งก็พามาเบิ่งเนาะค่ะสำหรับรถอัดฟางข้าวเนาะค่ะเพียงแต่แต่ว่า มันก็ยังบ่พอเนาะค่ะเพราะว่าเราต้องเก็บ เสบียงไว้ให้วัวให้ควายเฮาเนาะค่ะนี่นะ วัวควายก็เริ่มมีหลายโตเนาะค่ะเริ่มออกลูกเริ่มหยังเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องอาหารการกินของวัวของควายนี่ก็จำเป็นเนาะค่ะ เฮาก็ต้องอัดฟางไว้เนาะค่ะนี่นะ เฮาก็มาเบิ่งรถอัดฟางข้าวเนาะค่ะเดี๋ยวก็สิทิ้งลงอัตโนมัติเนาะค่ะเนาะนั่นนะวิธีการทำงานของรถอัดฟางข้าวนี่ก็คือ เพิ่นสิอัดอัดอัดไว้จั่งซี้ล่ะค่ะนี่นะ รถเพิ่นกะพอแต่อัดเต็มแล้วนะ ก็สิมีการผูกเชือกแล้วก็ ทิ้งลงมาโดยอัตโนมัติเนาะค่ะเนาะ สำหรับรถอัดฟางข้าวเนาะค่ะนี่นะที่เห็นอยู่นี่เนาะเดี๋ยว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 นั่นล่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนก่อนฟางกันเนาะค่ะนี่นะลักษณะที่อัดแล้วเนาะ ผูกเชือกผูกหยังแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะหนักหนักเด้อฟางฟางข้าวแต่ละแต่ละก้อนนะ ยกบ่ไหวดอกเด้อค่ะหนักแฮง พู้นนะเวลาเก็บเราก็สิไปเก็บไว้อยู่พู้นเนาะหม้องที่แนมเห็นเป็นเถียงนาน่ะเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งเนาะนั่นน่ะ นี่เนาะ เวลาเก็บเก็บฟางข้าวเนาะเราก็สิเอามาเก็บไว้แบบนี้ล่ะ นี่ก็เป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งเนาะค่ะสำหรับเอ่อชีวิต บ้านนอกของเฮาเนาะที่มีการ เฮ็ดนาเนาะค่ะ บ้านไก่ขันบ้านทุ่งนะมีการเฮ็ดนาเนาะ นาข้าวแล้วก็นาหอมนากระเทียมแล้วก็สิมีการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปนำเนาะค่ะเนาะ สำหรับวิถีชีวิตพวกนี้นะเดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งสิพยายามเอ่อถ่ายทอดให้เบิ่ง ทุกขั้นตอนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นะไก่ขันบ้านทุ่งก็พามาเก็บฟางข้าวไว้ให้วัวอีกรอบนึงเนาะค่ะเพราะว่าเราเก็บไปแล้วรอบนึงนะมันก็บ่พอดอกเนาะ เราก็ต้องมาเก็บอีกเนาะค่ะสำหรับฟางข้าวเนาะ คือเราเองเราก็ต้องมีการตุนเสบียงตุนอาหารไว้ให้วัวให้ควาย ช่วงที่ เราเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน่ะเนาะ ช่วงที่วัวควายบ่สามารถที่ สิเอาออกมาผูกได้เนาะค่ะ มัน มันสิเป็นช่วงที่เราเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เราก็ต้องเอาวัวเอาควายน่ะไว้ในคอกเนาะ เสร็จแล้วก็ ฟางพวกนี้ล่ะ ฟางข้าวพวกนี้ล่ะสิเป็นอาหารวัวอาหารควายใน ในช่วงนั้นเนาะค่ะ สำหรับฟางข้าวนี่ ถ้าแม่นว่านาผู้ใดเพิ่นบ่อัดเอาเนาะ แบบว่าเพิ่นเฮ็ดนาซื่อซื่อแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เลี้ยงวัวบ่ได้เลี้ยงควายนี่ เราก็ ไปขอซื้อเพิ่นแล้วก็อัดเอาก็ได้เนาะค่ะ สำหรับฟางข้าวเนาะ เพราะว่าสำหรับคนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอีหลีนี่มันจำเป็นมากเลยเด้อค่ะสำหรับ สำหรับฟางข้าวนี่ เราต้องเก็บไว้ให้วัวให้ควายเนาะค่ะเนาะ เบิ่งลูกวัวน้อยเนาะค่ะเพิ่งคลอดใหม่เนาะค่ะนี่นะลูกวัวน้อย น่ารักน่ารักเนาะ แบบว่า คลอดตอนกลางคืนเนาะค่ะสำหรับวัวตัวนี้เนาะเพิ่นเพิ่งคลอดใหม่เนาะ สำหรับแม่วัวตัวนี้ นี่เนาะค่ะรถเก็บฟางข้าวเนาะไก่ขันบ้านทุ่งเองก็พามาเก็บฟางข้าวไว้ให้วัวเนาะค่ะ เก็บไปเท่าใดก็บ่พอเนาะค่ะเพราะว่าถ้า ถ้าวัวหลายโตแน่นี่ก็ เอ่อเราต้องเก็บไว้หลายๆเนาะให้มันพอเนาะค่ะ สำหรับวัวไก่ขันบ้านทุ่งน่ะก็บ่ได้หลายดอกแต่ว่าเพียงตั้งแต่ว่า เราก็ตุนไว้ก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะค่ะ คือว่าให้มันเหลือกินน่ะดีกว่าบ่พอกินเนาะ แล้วก็พามาเบิ่ง การทำงานของรถอัดฟางข้าวเนาะค่ะนี่นะ พอแต่เต็มมัดเต็มมัดแล้วก็ สิมีการทิ้งลงโดย โดยอัตโนมัติเนาะค่ะนี่นะ ถ้าเบิ่งเด้อนั่นน่ะ แบบนี้ล่ะนี่ก็คือ ประสิทธิภาพของรถอัดฟางข้าวเนาะค่ะ
โอ้ยมึงก็สิให้กูย่างนำก้นโลด
นี่เนาะ ที่เห็นอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกการติดตามเนาะค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะค่ะ สำหรับไก่ขันบ้านทุ่งเองนี่ก็ มาถ่ายทอดชีวิตของลูกชาวนาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนการเฮ็ดนาขั้นตอนการ เฮ็ดนาหอมนากระเทียมเนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะที่เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งก็พยายามสิถ่ายทอดให้เบิ่งเนาะค่ะ พอตั้งแต่เฮ็ดนาแล้วเราก็มีการปลูกหอมปลูกกระเทียมหรือว่าปลูกอิหยังที่ว่าเป็นพืชหมุนเวียนได้น่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็พยายามอัปเดตแล้วก็ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็พาทุกๆคนนะมาเก็บฟางข้าวเนาะค่ะ นี่นะ นี่คือลักษณะฟางข้าวที่ยังบ่ทันได้เก็บเนาะค่ะนะ ที่เห็นอยู่นี่นะ รถอัดฟางยังบ่ทันได้มาอัดเนาะค่ะ ก็สิเป็นแบบกระจัดกระจายแบบนี้ล่ะ พอตั้งแต่รถอัดฟางเพิ่น เพิ่นแล่นมาอัดไว้อัดไว้นี่ ไอ้ที่ว่าเป็นฟางข้าวกระจัดกระจายแบบนี้ก็สิได้ออกมาเป็นก้อนๆเนาะค่ะเนาะ วัวน้อยน่ารักน่ารักเนาะค่ะนี่นะ ตัวนี้ก็เริ่มสิใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะค่ะ เป็นสาวหรือเป็นบ่าวจักตัวผู้ตัวเถิก <laughs> นี่เนาะ เวลาไอ้อัดแล้วเนาะค่ะ นี่เวลาอัดฟางแล้วก็สิพากันมาเก็บกันแบบนี้ล่ะ ก็แล้วแต่ว่าผู้ใดสิเฮ็ดขึ้นมาเนาะค่ะ เป็นรูปแบบใดเนาะ เป็นเพิงหมาแหงน เป็นรูปจั่วรูปหยังก็แล้วตั้งแต่ว่าผู้ใดสิเฮ็ดขึ้นมาเนาะค่ะ ก็เอามาไว้ถ้าเก็บฟางข้าวให้วัวให้ควายนี่ล่ะเนาะ แต่ว่าคันพอหน้า หน้าหลังเกี่ยวข้าวมาแล้ว เราก็สามารถผูกปล่อยได้ตาม ตามอิสระเนาะค่ะเนาะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเราปล่อยตามอิสระเนาะ ผูกไว้เนาะค่ะ แต่ว่าหลังจากนี้ไปที่ว่าถึงหน้าฤดูเฮ็ดนาแล้วนี่ เราก็ต้องเอาเข้าคอกเนาะ แล้วก็ให้กินหญ้าเนาะค่ะ ที่เราเก็บไว้นี่ล่ะก็คือฟางข้าวเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ